นี่พามาร้านขายของดอกไม้เนาะค่ะ มาซื้อกระถางไปเปลี่ยนต้นมะกรูดค่ะ เบิ่งดอกไม้พี่น้องงามงามเขามาเขาก็คือบ้านเฮาล่ะค่ะ มาตรการเขาก็ปิดปากปิดหน้าคือกันค่ะนะดอกไม้งามงามพี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในเด้อค่ะงามอีหลีเบิ่งปิดหน้าปิดปากคือกันล่ะค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อแล้วก็มีเว้นระยะห่างค่ะกับแฟน สวยแล้วค่ะนั่นค่ะ มาอยู่พี่ได้16มื้อบ่ค่ะนี่ล่ะค่ะ เข้ามาข้างในแล้วสิออกไปข้างนอกเนาะค่ะ เพราะว่ามันคนหลายเราก็ของก๊อบปี้ค่ะของแต่งสวนแต่งบ้านไผอยากแต่งเนาะค่ะเนาะแฟนมักกับสิค่ะ มันสิดังม่วนเนาะค่ะเนาะเขาเว้นระยะห่างคือกันค่ะนะคะคือกันล่ะค่ะกับบ้านเราก็เลยมาตรการเขาก็โอเคอยู่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะอยู่รัฐข้อยอยู่เนาะอยู่รัฐสาวสารคาม USA อยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องออกไปสวนหย่อมค่ะตะกี้คนหลายหลายหม้องนี้บัดนี้คนบ่ค่อยมีเนาะค่ะ เขาเว้นระยะห่างให้เรามาเที่ยวมาชมเบิ่งต้นอันอิหยังบ้านเราน่ะพี่น้องเบิ่งต้นเปียน้อยเบิ่งนี่ค่ะตะกี้คนโอ้สิมาซื้อกระถางไปเปลี่ยนต้นมะกรูดเนาะค่ะเนาะได้ถ่ายได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ล่ะค่ะนี่นี่แหละค่ะซื้อของไปเปลี่ยนต้นมะกรูดเดี๋ยวสิมีคลิปให้เบิ่งค่ะ ตอนเปลี่ยนต้นมะกรูดตอนนี้ล่ะค่ะโอ้ว้าว color นี่ good darling. I wanna check for สะออนบักพริกบ่ค่ะเบิ่งเบิ่งบักพริกเด้อค่ะนี่อยากปลูกเนาะค่ะเนาะนี่เบิ่งแฟนบอกอยู่ไปอยู่เมืองไทยปลูกบักพริกบ่เพิ่นว่านี่ค่ะบักพริกเอ้ยสะออนพุ่นดกคักพุ่นเอ้ยสะออนบักพริกเบิ่งมีหมดล่ะพี่น้องดอกไม้ดอกไหลมาเนาะค่ะ Yes. ต้นมะกรูดเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนกระถางให้แล้วเด้อค่ะ หลังจากไปซื้อดินกับกระถางมาเปลี่ยนมันใหญ่ขึ้นเนาะค่ะ 2 ปีค่ะต้นนี้ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง งามๆ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนธันวาเนาะค่ะเนาะ กลับเมืองไทยแฟนเพิ่นก็เบิ่งให้เนาะค่ะ นี่ค่ะ มาปลูกกระเทียมเพิ่ม ติดโควิด เบิ่งผักสะระแหน่ค่ะ งามบ่ นี่ผักอีตู่ฝรั่งเขาเอิ้น สวีทเบซิลบ่ บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แดดจ้าจ้าพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ 6 โมงเด้อค่ะ ตะเว็นก็สิตกดินประมาณ 2 ทุ่มกว่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ นี่ภูมิใจผักต้นบักกูดค่ะ ยามหนาวก็ยกเข้าไปในเฮือนนะคะ เบิ่งงามงาม มันแตกยอดนะคะ นี่ค่ะ ไปละค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ นี่ค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ